สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมกนะครับช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันแล้วก็มาเมาส์มอยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลงหรือว่าเรื่องศิลปินคนไหนเนี่ยหากว่ามีข่าวหรือว่ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจเราก็จะนำเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยมาชวนทุกคนพูดคุยกันผ่านช่องอมกนะครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง 5 อันดับนะครับเพลงของ K-POP ที่มียอดวิวสูงสุดใน YouTube ประจำปี 2021 นะครับเพราะว่าวันนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นวันสิ้นปี 2021 แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็มีการจัดอันดับต่างๆ มากมายนะครับปล่อยออกมาไม่ว่าจะเป็นอันดับเพลงความนิยมของศิลปินในหมู่ fangirl fanboy นะครับตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการปล่อยอันดับต่างๆเนี่ยออกมาเพื่อเป็นการสรุปข้อมูลต่างๆประจำปี 2021 นะครับโดยก็มีการจัดอันดับเนี่ยหลากหลายชาร์ตหลากหลายโพลสำรวจเลยนะครับทางช่องอมกเนี่ยก็ได้มีการทำคลิปเกี่ยวกับการจัดอันดับไปเช่นกันนะครับในวันนี้เนี่ยใครที่อยากติดตามเนี่ยก็สามารถติดตามรับชมกันได้เลยนะครับอย่างที่เราได้บอกไปนะครับว่าในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง 5 MV ของศิลปิน K-POP นะครับที่มียอดวิวสูงสุดบน YouTube ประจำปี 2021 นะครับเนื่องจากว่าในช่วงหลังๆมานี้นะครับกระแสของ K-POP เนี่ยได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นมากมายจากทั่วโลกเลยหลายๆคนเนี่ยหันมาให้ความสนใจกับ K-POP มากขึ้นนะครับแล้วก็มีวงใหม่ๆต่างๆเนี่ยเดบิวต์ออกมากันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยและก็ได้รับความสนใจได้รับกระแสได้รับการตอบรับเนี่ยจากแฟนคลับแล้วก็แฟนเพลงเนี่ยดีกันมากๆเลยนะครับแถมวงเก่าๆก็ยัง active กันอยู่แล้วก็มียอดต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นตลอดเลยนะครับก็เรียกได้ว่าหลายๆวงเนี่ยก็แข่งขันกันทำลายสถิติกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับนอกจากความสนใจของหลายๆคนเนี่ยที่มีต่อ K-POP แล้วนะครับเรื่องของการนับยอดวิวการแข่งขันยอดวิวของแต่ละด้อมเนี่ยก็มีเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับสังเกตได้ชัดๆเลยนะครับว่าในช่วงนี้เนี่ยจะมีการนับสถิติยอดวิว 24 ชั่วโมงแรกเนี่ยกันเยอะมากๆส่งผลให้แฟนคลับหลายๆวงเนี่ยก็มีการติดตามอันดับยอดวิวของศิลปิน K-POP กันนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจะมาพูดถึง 5 MV นะครับที่มียอดคนดูเนี่ยเยอะมากที่สุดบน YouTube ในปีนี้กันนะครับเริ่มกันที่อันดับที่ 5 นะครับศิลปินไอดอล K-POP ที่สามารถจะคว้าอันดับที่ 5 ไปได้นะครับนั่นก็คือ TWICE จากเพลง Alcohol Free นั่นเองโดยเพลง Alcohol Free ของ TWICE นะครับก็ได้มีการปล่อยออกมาในวันที่ 9 เดือนมิถุนาคมปี 2021 นะครับและตอนนี้เนี่ยก็มียอดวิวรวมกว่า 203 ล้านแล้วนะครับเรียกได้ว่าเพลงนี้เนี่ยก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบมากเลยนะครับเป็นเพลงที่มีกลิ่นไอซัมเมอร์นะครับแล้วก็ได้มีการเปลี่ยนแนวของ TWICE เนี่ยไปอีกแนวหนึ่งเลยนะครับเป็นความสวยน่ารักแล้วก็มีความเซ็กซี่ปนอยู่หน่อยๆนะครับเรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยก็ชื่นชอบแล้วก็เปิดเพลงนี้ฟัง stream วนไปนะครับจนทำให้มียอดวิวเนี่ยสูงถึง 203 ล้านวิวในตอนนี้เลยนะครับมากันที่อันดับที่ 4 นะครับอันดับที่ 4 ศิลปินไอดอลที่สามารถคว้าอันดับนี้ไปได้นั่นก็คือ On the Ground ของ Rosé นั่นเองนะครับ On the Ground ก็เป็นเพลง title นะครับเป็นเพลงโซโล่เพลงแรกของ Rosé เลยที่มีการปล่อยออกมานะครับและอีกเพลงหนึ่งก็คือเพลง Gone นั่นเองในอัลบั้มแรกของ Rosé นะครับโดยเพลง On the Ground นะครับก็ได้มีการปล่อยออกมาในวันที่ 12 มีนาคมปี 2021 นะครับและตอนนี้เนี่ยก็มียอดวิวใน YouTube เนี่ยสูงถึง 256 ล้านวิวเลยนะครับเรียกได้ว่าแฟนคลับเนี่ยต่างเข้าไปปั่นวิวแล้วก็สนับสนุนเพลงนี้ของ Rosé กันอย่างเต็มที่เลยนะครับแถม MV เพลงนี้เนี่ยก็ยังสวยมากๆเลย Rosé เองก็สวยมากๆเช่นกันนะครับเป็นเพลงและ MV ที่เหมาะกับการ stream การปั่นวิวมากๆเลยนะครับทั้งเข้าไปเสพความสวยของ Rosé และก็ยังได้ฟังเพลงเพราะๆดู MV สวยๆที่ YG เนี่ยลงทุนสร้างมากๆเลยนะครับใครเนี่ยที่อยากเข้าไปฟังเพลงนี้ไปดู MV เพลงนี้ก็เข้าไปดูใน YouTube ได้เลยนะครับกับเพลง On The Ground ของ Rosé นะครับมากันที่อันดับที่ 3 นะครับศิลปินที่สามารถคว้าอันดับนี้ไปได้นะครับนั่นก็คือ Lisa Blackpink นั่นเองนะครับโดยเพลงนี้ก็คือเพลง Say La Lisa Love Me La Lisa Love Me นะครับเพลงลา lisa เนี่ยสามารถคว้าอันดับที่ 3 ไปได้โดยยอดวิวรวมทั้งหมดในตอนนี้ 391 ล้านวิวนะครับโดยเพลงลา lisa ของ lisa นั้นนะครับก็ได้มีการปล่อยออกมาในวันที่ 10 กันยายนของปีนี้เรียกได้ว่ายอดวิวเนี่ยพุ่งขึ้นเร็วมากๆเลยนะครับเพราะเพิ่งจะปล่อยมาได้ไม่นานนะครับแต่มียอดวิวสูงถึง 391 ล้านวิวเลย lisa และเพลงลา lisa เนี่ยเขาแน่นอนเขาปังจริงๆนะครับถึงสามารถคว้าอันดับที่ 3 มาได้เพียงแค่การปล่อยเพลงเนี่ยเกือบท้ายๆปีเลยนะครับมาต่อกันที่อันดับที่ 2 นะครับทุกคนอันดับที่ 2 นะครับได้แก่เพลง Permission to Dance นะครับจาก BTS หรือว่า방탄소년단นั่นเองโดยเพลง Permission to Dance นะครับก็ได้มีการปล่อยออกมาในวันที่ 9 กรกฎาคมปีนี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มียอดวิวใน YouTube เนี่ยสูงถึง 408 ล้านวิวเลยนะครับเรียกได้ว่ามีคนเนี่ยเข้าไปดู MV เพลงนี้กันเยอะมากๆตอกย้ำกระแสความปังของ BTS ที่ worldwide ไปทั่วโลกได้ดีมากๆเลยนะครับกับเพลง Permission to Dance นะครับและอันดับที่1นะครับหลายๆคนเนี่ยคงจะลุ้นแล้วก็รอคอยที่จะฟังกันมากๆเลยนะครับใครเนี่ยที่ยังไม่รู้นะครับว่าอันดับ1เป็นใครลองมาคาดเดากันดูนะครับ pause คลิปไว้ก่อนแล้วก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับว่าใครเนี่ยได้อันดับที่ 1 ไปนะครับเราจะให้เวลาทุกคนเนี่ย10 วินาทีนะครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1แต่หมดเวลาแล้วนะครับตอนนี้นะครับเราจะมาประกาศอันดับที่ 1 กันนะครับอันดับที่1เนี่ยที่มียอดวิวสูงสุดใน YouTube ประจำปี 2021 นะครับได้แก่เพลง Butter จาก BTS นั่นเองน้องเนยนะครับก็ได้ยอดวิวรวมไปทั้งหมดใน YouTube ตอนนี้นะครับ657 ล้านวิวนะครับโดยเพลง Butter เนี่ยได้มีการปล่อยออกมานะครับเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมปี 2021 นี้นั่นเองนะครับเรียกได้ว่ามียอดวิวสูงมากๆแล้วก็สูงที่สุดใน MV ของ K-POP ในตอนนี้เลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับน้องเนยด้วยนะครับที่สามารถคว้าอันดับ1ในการจัดอันดับครั้งนี้มาได้นะครับและนี่นะครับก็คือ Top 5 นะครับ5 อันดับ MV ของศิลปิน K-POP ที่มียอดวิวสูงที่สุดบน YouTube ในปี 2021 นะครับใครเนี่ยที่เป็นแฟนคลับของวงไหนนะครับก็มาพูดคุยคอมเมนต์กันได้เลยหรือว่ามีข้อมูลอะไรอยากเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ที่ข้างใต้คลิปนี้ได้เลยเช่นกันนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของแต่ละวงที่เราได้มีการพูดถึงมาทั้ง 5 อันดับนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับทุกเพลงทุก MV ทุกศิลปินเนี่ยที่ติดอันดับใน 5 อันดับนี้นะครับก็มีคนเนี่ยให้ความรักให้การตอบรับเนี่ยกับการปล่อยผลงานออกมาในปี 2021 นี้ดีมากๆเลยนะครับและหลังจากนี้ไปเนี่ยยอดวิวก็คงจะเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆนะครับยังไงก็มารอติดตามกันนะครับว่า MV แต่ละตัวเนี่ยจะมียอดวิวเพิ่มขึ้นขนาดไหนนะครับในปีต่อไปแล้วก็จะมีเพลงอะไรเนี่ยจากศิลปินเหล่านี้เนี่ยปล่อยออกมาให้กับแฟนคลับเนี่ยได้ติดตามกันอีกไหมนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับหากใครเนี่ยอยากให้เราทำเกี่ยวกับการจัดอันดับอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปหาข้อมูลแล้วก็รวบรวมมาทำคลิปเล่าให้กับทุกคนฟังกันนะครับแต่อย่าลืมนะครับทุกคนกดไลค์กันคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้กับอมก.แล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกเกี่ยวกับวงการ K-POP ก็รอกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับทุกคน